เฮ้ยมาถึงมันก็บอกมีโบนัสการ์ดเลยอะการ์ดเนี่ยสามารถเจอได้ในรอบๆ Battle Zone นะ นี่เราสามารถไปเก็บได้ใช่ไหมโอ้แล้วนี่เหรียญ โอ้ Battle Zone เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยวเรียกโปเกมอนออกมาก่อน อ้าวดิซีดไม่ใช่แล้ว นั่นไงเหรียญอะ นั่นไงการ์ดให้เราเก็บการ์ดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม อ๋อ นี่มัน อุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ อ๋อคือเทรนเนอร์เนี่ยมันจะตีเราเราก็ตีมันข้างหลังได้นะเพื่อนๆนะส่วนการ์ดนี่ทำอะไรได้ Knock out using water type เหมือนเป็นการ์ดภารกิจเฉยๆป่ะ Knock out ศัตรูโดยการใช้ธาตุน้ำประเด็นคือทีมเราไม่มีธาตุน้ำโกยคิงมันก็จะมาเป็นธาตุน้ำไม่ได้ ตรงนี้มีเหรียญอะ ไปเลย <laughs> เฮ้ย เราเพิ่งรู้ว่าตัวเราก็มีความโหดเหมือนกัน เออเห็นไหมไม่ยาก เอ๊ะอย่างนี้พี่เข้มไม่ต้องกลัวศัตรูจะมาย่องทำร้ายนะเนี่ย เพราะตัวเราก็มีความโหดของเราอยู่ อุ้ยมันเห็นมันเห็นเราแอบอยู่ในดงไม้อ่ะมันเห็นได้ไงอ่ะ มันเห็นได้ไงอ่ะ คือถ้าเราน็อกเอาท์ศัตรูด้วยท่าน้ำ เราก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้น ประเด็นสำคัญคือท่าน้ำที่ว่านี่นะ Fighting Type Move เอ๊ะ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 มีคนมองเราอยู่ มา ดูดเลือดมันมาอย่างนี้เลย กีก็เดนเลย อุ้ยพี่เข้มเริ่มถนัดธาตุพืชในเกมนี้แล้วว่ามันมีกีก็เดน แต่เดี๋ยวก่อนนะ พี่เข้มก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันแอบแอบอยู่ตามซอกตามมุมที่ตรงไหน เอาล่ะคราวนี้ต้องใช้อะไรนะธาตุต่อสู้ใช่ไหม โอ้ทีเดียวทีเดียวเกือบตายเลยเหรอ ไปธาตุต่อสู้ อ๋อ <laughs> ทำไมไปอยู่บนนั้นนะ โอ้ยมันมีโปรเทคว่ะ นี่ไงมันบอกว่าอะไร sneak up start battle before your opponent spot you เราได้มาแล้วภารกิจหนึ่ง แล้วก็ fighting move เนี่ยต้องใช้2ครั้ง นี่มีภารกิจ เอ้ยมันบอกว่ามันใกล้จะ daybreak แล้ว มันจะเปลี่ยนเวลาแล้วเหรอทำไมเปลี่ยนเวลาเร็วจังอ๋อเมื่อกี้พี่เข้มเปิดไว้แล้วไปฉี่ โอ้สลับตัวเร็ว โอ้แฟรี่ไม่ดีเลยอ่ะ ยิงเลย โอ้โหดูทรงผมซะก่อน นี่เราใช้ Sneak Up Start Battle แล้วก็ขาดตีด้วยธาตุน้ำ แล้วทีมเรามันมีไหมเนี่ยธาตุน้ำมาถามจริง บอกว่ามันใกล้จะเช้าแล้วแต่พี่เข้มยังเก็บเทรนเนอร์ได้ไม่หมดเลยอะ โอ้ไม่นะแบบนี้แย่แน่ๆ สิ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปตี อะไรว่ามุมกล้องถ่ายอะไรเนี่ย <laughs> Knock out opponent by water type land hit with electric type เราต้องใช้ electric type แล้วล่ะเพื่อนๆ อ๋อ electric type นี่ไง อีเด็กนั่นมองมาที่เรา อ๋อเช้าแล้วเหรอ ไม่นะ เรายังไม่เสร็จเลย ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ กลายเป็นเมืองธรรมดาไปแล้ว อันนี้เหมือนอะไรรู้ไหม ไอ้หนังเรื่องนั้นอะ อุ้ยมีนกว่ะ นกตัวนี้เราเคยจับไปแล้วไม่เอา เก็บเวลเฉยๆมันเหมือนไอ้หนังเรื่องนั้นนะที่ตอนกลางคืนน่ะเป็นวันล่าแล้วก็ให้ล่ากันน่ะใช่ไหมเคยดูไหม อันนี้อะไร คือเรายังเก็บมาไม่มากพอหรือเปล่า มันจะดู ตรงไหนได้บ้างเนี่ยดูตรงนี้เหรออ๋อแม็กแล้วแม็กแล้ว จริงๆเราสามารถไปสู้ได้แล้วนะ เราสามารถกลับมาแมปเก่าได้ไหมคือวันนี้พี่แค่รู้สึกว่าเสียเวลาไปเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราไปหาโปเกมอนเซ็นเตอร์กันนะเพื่อนๆนะ อุ้ย อันนี้เป็นกองบัญชาการอะไรมันมีรูปอะไรก็ไม่รู้ด้วย โปเกมอนเซ็นเตอร์นะอยู่แถวไหนกันนะ แต่เกมนี้มันไม่มีค่า PP นะ ใช่ไหม ขอดูโปเกมอนเซ็นเตอร์หน่อย เออจริงๆเราวาร์ปได้นี่นะ เอ๊ะโปเกมอนเซ็นเตอร์มันอยู่แถวนี้หรือ โอเคไปตรงนี้ก็ได้ไป เราปักวอร์ดเอาไว้ละ สรุปแล้วคือพี่เข้มจะไปหาโปเกมอนเซ็นเตอร์รอบเมือง เราจะขึ้นไปยังไงอะตรงเนี้ย อุ้ยแกงก้าอยากได้คุณลุงมีแกงก้าเหรอไปซื้อที่ไหนเนี่ย เออ อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ ขอโทษที่หลงทาง ไปเดี๋ยวเราไปสู้ตามโจทย์ของเรา พี่เข้มว่าพี่เข้มน่าจะมีบัตรเต็มละนะไปสู้กับเทรนเนอร์มามากพอละ ดูเหมือนว่าปิกาจูของฉันนะมีปัญหากับช่องท้องนะฉันน่ะเป็นห่วงจังเลย ปิกาจูเป็นไรอะ ท้องเสียเหรอ อ้าว กล้องก็ซูมไปเรื่อยเนาะ รู้ไหมทำไมพี่เข้มไม่ชอบเกมแนว3มิติอ่ะ เนี่ยเวลากล้องซูมมันซูมไปไหนก็ไม่รู้บางที มาเดี๋ยวเราจะไปบวก ตอนแรกพี่เข้มว่าพี่เข้มไม่ถนัดธาตุพืชนะแต่ไปมาเล่นไปเล่นมาเอ้ยถนัดว่ะเล่นธาตุพืชเพราะว่าคิดถึงจิโกริต้าแต่ปรากฏว่าธาตุพืชของเรามันก็สามารถ absorb สามารถ drain แล้วมันไม่ต้องมี PP อ่ะมันสามารถ ตีได้เรื่อยๆอ่ะอย่างนี้ก็ดีดิ ใช่ไหม นี่ได้เวลาสู้กันแล้ว โอ้ได้เวลาใช้เวลากับเธอแล้วล่ะอ่ะสู้กัน ชิงนี่เป็นไงสู้กันเลย ฉันนะยุ่งมากเลยนะเพราะว่า มันเป็นธุรกิจของผู้ใหญ่น่ะ ฉันหวังว่าพวกเราจะจบเรื่องนี้โดยเร็ว รับรองว่าใช้เวลาไม่นาน ถ้าอย่างนั้นเธอรู้แล้วใช่ไหมฉันน่าจะไต่ไปถึงแรงค์ A ได้โดยเร็ว นะและฉันก็จะเป็น มาทาทอนแห่ง ลูมิออสแห่งนี้ จ้องหน้าอย่างนี้ไร้มารยาทเลยเนี่ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน Office worker โอ้มีเพื่อนๆมาเชียร์เนี่ย สลิกด็อก แล้วสู้กันบนน้ำไหมเหรอ ได้มา Fake Tear เหรอ Fake Tear ใช่ไหม Fake Tear ใช่ไหมดูดพลังมันมา ตอนนี้ธาตุ ไฟรี่ทั้งนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเห็นไหม เนี่ยมันใช้ PP ได้เรื่อยๆฉันไม่อยากจะกลับบ้านแบบเป็นผู้แพ้ ฉันจะต้องกลับบ้านพร้อมชัยชนะ ฮะ แมลงอ่ะ แมลงบินด้วย โอ้แย่แล้วมันมี ธาตุลมกับธาตุแมลงเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้โหเมกาเนียม เออไม่ใช่เมกาเนียมยังเป็นเบลีฟอยู่ แย่เลยแบบนี้ โอ้ยโหดอ่ะ โหดจริงๆโหดจริงๆ โอ้พี่เข้มไม่น่าเอาคอยคิงมาเลย ไป Thunder Wave ไป อีกนิดเดียว อุ้ยมันโหด ใช่มันโหด ฉันไม่ชนะเหรอเนี่ยพอดี โอ้เจ็บปวดเหลือเกิน เออพี่เข้มก็เจ็บปวดเหมือนกันเสียโปเกมอนเรามีวิธีชนะโดยไม่เสียโปเกมอนไหมเนี่ย แพ้ละ การยืนยันชัยชนะนี่ เป็นระดับ X แล้ว เยี่ยมกูด เป็นไงเพื่อนมาเฉลิมฉลองกับพี่เข้มไหม ยินดีต้อนรับ เอ้ยเขาเรียกอะไรยินดีด้วยยินดีต้อนรับว่ะ โอ้โห เป็นแรง X แล้ว เห็นไหม เอาล่ะได้เวลาเฉลิมฉลองกับการเลื่อนขั้นตำแหน่ง เอ้านาวินยังไม่กลับมาเหรอ นาวินไปไหนอะ โทษทีนะที่ทิ้งเธอเอาไว้นะลืมไปเลย ทีม MZ ก็ต้องไปด้วยกันสิ นาวีนนี่เป็นตัวละครที่โดนลืมใช่ไหม นี่มีคนแอบดู มีหนอนเขียวตัวนี้มันแอบดูพี่เข้มเรื่อยเลยนะ วันต่อมา นี่นาฬิกากำลังตื่นเรียก เหมือนตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นี่นายเนี่ยจะ เข้าร่วมทีม MZ เพื่ออะไรกันนะ มันถามเราเนาะ เพื่อเทานี่กับเพื่อลูมิออสเหรอ ก็เพื่อเทานี่ละมั้ง ก็มันชวนนี่ เหมือนนายเลยนะ โอ้ เป็นคู่แข่งรักสามเศร้าหรือเปล่า แต่ไม่หรอกพี่เข้มก็ไม่ได้ชอบเทานี่เท่าไหร่ พี่เข้มเป็นคนที่ชอบอยู่แล้ว อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ นี่ ลินดานี่แหละน่ารักที่สุด อ๋อ main mission ที่ 7 ไปขึ้น rank W จาก X ก็เป็น W สินะ โอเคฮะเพื่อนๆ เราจะต้องไปไต่ rank กันต่อ แต่ว่าพี่เข้มว่าพี่เข้มไม่แน่ใจเลย Marble Research ตอนนี้เราได้เลเวล 5 แล้วใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปหา Marble สักทีเลยเนี่ย เห็นไหมเล่นเกมนี้มันมีอะไรให้ทำเพลินนะ โอ้ได้ Mud Shot มา ได้อะไรมาเนี่ย Protect มา แต่ Thunder Fang มาด้วย ขั้นต่อไปเราจะได้ Fire Fang เราจะไปจับโปเกมอนที่ไหนกัน แล้วก็ต่อไปก็เป็น Ice Fang Shadow Claw อย่างเงี้ย อันนี้เอามาทำไม <laughs> EXP Candy เนี่ย เอามาขั้นเฉยๆเหรอ โอ้ เลเวล 50 ได้ Shiny Charm มา เรามาไต่ rank กันนะ ไต่ rank Marble Research Marble Research มันก็คือโปเกเด็กนั่นแหละ พี่เข้มว่า โอเค part นี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาไต่ rank ตอนกลางคืนอะก็มัวแต่ไปฉี่ใช่ไหม <laughs> พี่เข้มมัวใช้เวลาไปฉี่ใช่ไหมก็เลยไม่ได้แบบไปไต่ rank ตอนคืน เอาเป็นว่า part นี้เราพักไปเท่านี้ก่อนละกันแต่ขอ save ก่อนละ จริงๆ พี่เข้มได้ยินว่ามัน auto save ด้วยนะ โอ้ยเขาบอกโปเกมอนเขา at level 30เราควรจะเลเวล 30 ตอนนี้แล้วเหรอ แล้วเราเพิ่ง 17 อยู่เลยใช่เหรออ๋อเอ๊ะ ใช่เหรอ แต่ว่าตัวที่สู้ๆมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ ยกเว้นตัวเมื่อกี้นี้ผีเสื้อโหดสุด แต่เป็นเพราะเราเป็นธาตุพืชไง อ่ะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า สวัสดีด้วยเพื่อนๆครับ